จะสรุปให้ฟังว่ามื้อนี้ มื้อนี้ แพงกว่าปกติอย่างไร ค่าวินหนึ่งร้อยค่าแท็กซี่หนึ่งร้อยหนึ่งบาท ค่าข้าว พอค่าน้อยค่าลองเช็คบิลนี่ว่ามื้อนี้แพงกว่ากี่บาท ของบัง
สองร้อยสามสิบห้า
รวมแล้วเป็นเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบห้าบาท
สองร้อยสามสิบห้าบวกกับวินหนึ่งร้อยบวกกับแท็กซี่ร้อยหนึ่งบาทเป็นเท่าไหร่พ่อค้าน้อย โอ้ยเครื่องคิดเลขเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขหน่อย เอาเอาเอายอดของของข้าวหมกมารวมกับแท็กซี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ค่าวินหนึ่งร้อยบาทเป็นเท่าไหร่พ่อค้า
สี่ร้อยสามสิบหก
กี่บาทครับ สี่ร้อยสามสิบหกบาทแพงไหมข้าวบางมือนี้
ลองนั่งรถสองต่อมากินข้าวไหมคะ
<laughs> ก็ผมผมโคตั้งแต่เช้าอย่างเล่าให้ฟังอ่ะผมอยู่อยู่คอนโดผมว่าเออเบอร์โทรร้านไม่มีผมก็โทรหาเจ้าของปั๊ม
มันมันมันต้องโทรแบบว่ามันกดที่เบอร์โทรอะค่ะ
ว่าเปิดไหม
เขียนว่าโทรอะมันจะกดอัตโนมัติเลยเขียนกดของโทร
มันไม่ ไม่ผมกดแล้วไม่มันไม่มีเดี๋ยวผมดูผ่าน Google ผมดูผ่าน Google Map ตอนนี้เรามีในวงในใช่ไหม เบอร์โทรในวงในมีแต่ว่าเบอร์โทรใน Google Map ไม่มี
เขาก็ทำแล้ว
เข้าใจไหมฮะใน Google Map ไม่ได้ครับว่าไประบุ ไประบุได้ เบอร์โทร
ไปได้ มันก็ทำแล้ววันนั้นมันก็ทำที่บ้านที่บ้านมันก็ทำทำทำนะ ก็